เอาเข้าจริงๆความท้าทายของการแก้หนี้นอกระบบอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อืม
อยู่ที่ลูกหนี้ไม่กล้าแจ้งให้รัฐเข้าไปช่วย
อืม เอ่อ ฟังนายกเศรษฐาแถลงแล้วเห็นความหวังนะ เมื่อวานเนี้ย
เห็นไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ผมอ่ะ เอายังไม่ต้องพูดรายละเอียดก่อนนะ แต่ว่าสำหรับผมอ่ะ ฟังในฐานะคนประชาชนคนหนึ่งที่ฟังผู้นำพูดแล้วผมรู้สึก อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะ รู้สึกว่า เออ คุณเข้าใจ คุณเข้าใจพวกเรา หมายถึงว่าคุณเข้าใจประชาชนหาเช้ากินค่ำชนชั้นล่าง เพราะว่าคุณเศรษฐานี่มองไปถึงมิติแบบว่า มันคือระบบทาสยุคใหม่ ซึ่งเออเออเออจริงว่ะ ระบบทาสยุคใหม่ คือ
ยังไงวะที่มึงมองมองหน้ากูเพ่งๆอย่างงี้แปลว่าอะไรวะ
<laughs> เจ้าหนี้เหรอ มองเจ้าหนี้ <laughs> มันคือคนยากคนจนเนี่ย คนหาเช้ากินค่ำอ่ะ โอกาสในการเข้าถึงเงินในระบบเนี่ย ยากมากๆเลย ถ้าไม่ได้มีสลิปเงินเดือน ไม่ได้มีหลักประกัน หรือว่าทรัพย์สินไปค้ำประกันไปกู้ไปอะไรเงี้ย ยาก แล้วยิ่งต้องดิ้นรนชีวิตในแต่ละวันด้วยเนี่ย แหล่งเงินทุนที่หาได้ง่ายสุดก็คือเงินกู้นอกระบบ มีหลายแหล่งพี่ปาทำรวมไว้จากญาติพี่น้องจาก เอ่อ ไอ้ที่แปะตามเสาไฟจากเจ้า เจ้าของกิจการหรือว่าหุ้นส่วนกิจการที่เขาให้กู้อะไรก็แล้วแต่ แต่พอไปเอาเงินพวกนี้มาแล้ว มันเป็นระบบที่ทำนาบนหลังคนนะ การ การปล่อยกู้ใน ในเปอร์เซ็นต์ที่แบบดอกเบี้ยสูงๆเงี้ย คุณผ่อนรายเดือนไปผ่อนดอก ผ่อนดอก ผ่อนดอก ผ่อนดอกไปจนดอกทบต้นไปสามรอบอ่ะ ก็ยังไม่ปลดภาระสักทีอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วยิ่งหนักเลยก็คือพวกที่ต้องผ่อนดอกรายวันอย่างเงี้ย ดอกหมวกกันน็อก ดอกแขกอะไรเงี้ย
อืม
โอ้
ดอกแขก
คือ
แขกเนี่ยมีวิธีก็จะสไตล์ต่างกันจริงๆมันมีงานที่ไอ้ไอ้ปาบอกเราเนี่ยนะไปเรียบเรียงมาแล้วก็แล้วถ้าไปอ่านเนี่ยมันก็แขกมันก็จะมีสไตล์แบบเป็นมิตร
อืม อืม อืม
ใช่อย่างน้อยก็คือไว้วางใจเถอะว่าฉันจะเป็นที่พึ่งยามสุดท้ายให้คุณได้แต่ดอกมันโหด
อืม
ใช่ไหมแต่หมวกกันน็อกนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่จ่าย
มันจะข่มขู่เลย
ไม่ ไม่จ่ายโดนตีนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยหมวกกันน็อกก็แต่ก่อนมันมีเสื้อกั๊กด้วยนะแต่เสื้อกั๊กเดี๋ยวนี้มัน
อืม ลดลงป่ะ
มันดีมากเสื้อกั๊กนี่มันเป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นเสื้อกั๊กเขียวธกสอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปซึ่งก็อยู่ในระบบซึ่งเป็นมิตรไปละกลายเป็นกลายเป็นพี่น้องของเกษตรกรไปละช่วยเหลือยามอะไรได้แล้วก็มีวิธีประนอมหนี้ของในอันนี้ในระบบทีนี้
อืม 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 นั่นแหละ อืม ใช่ใช่
ทีนี้แล้วมันมีความหวังยังไงคำถามคือว่าประยุทธ์ก็ทำรัฐบาลประยุทธ์ก็ทำทำไมก็โต้ถึงในฐานะเป็นลูกหนี้มาก่อนหรือเคยเป็นเนี่ยนะหรือเป็นอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยนะทำไมถึงรู้สึกมีความหวังกับรัฐบาลนี้มันต่างกับรัฐบาลอื่นๆยังไง
คือ อืม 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 ผม ผมว่าด้วย เอา เอาเบื้องต้นเลยนะ ด้วย first impression กับเรื่องนี้ ผมว่าเขาเข้าใจ เขาเข้าใจชีวิตคน เอ่อ เขาพูดถึงการปลดพันธนาการ <coughs> คือคนเราเนี่ย ถ้ามันมีหนี้อยู่เนี่ย คุณเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไม่ได้สักทีนะ
อืม
แล้วสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดก็คือว่า ถ้าเราปลดตรงนี้ได้มันคือการให้โอกาสคืนชีวิต ให้ความคิดสร้างสรรค์ ให้หลายสิ่งหลายอย่างที่ศักยภาพของมนุษย์เนี่ย มันจะไปได้ ถ้าคนเป็นหนี้อยู่อะ ได้มาเท่าไหร่คุณก็ต้องเอาไปโปะ ให้มันติดลบ ติดลบ คุณอาจจะลบสิบ ลบเก้า ลบแปด อ่ะชิบหายเดือนนี้ช็อต กูกลับไปลบสิบอีกแล้ว
อือฮึ
ลบ เนี่ย มันไม่หนึ่งสักทีอ่ะ มันไม่ได้เริ่มต้นนับหนึ่ง แล้วผมรู้สึกว่า vision เนี้ย มันคือการ pause หยุดไว้ก่อน นี่เนี่ย เดี๋ยวรัฐเข้าไปช่วย เข้าไปจัดการ แล้วก็ เอ่อ การส่งเสริมรายได้จะตามไป สำหรับผม ผมคิดว่ามันมีความเชื่อมั่นบางอย่าง แล้วก็มี มีความหวังที่เรามองเห็นว่า เอ๊ะ ปีหน้ามันอาจจะค่อยๆกันประคอง ลุกขึ้นลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่า สำหรับประชาชนที่เป็นหนี้เป็นคนชั้นล่าง ชั้นกลางระดับล่างด้วยก็ได้อะ
อือฮึโอ้โหนี่ถ้าเกิดเป็นรายการ
อืม
Wake Up รายการ Talking นะกล้องมันจะซูมหน้าออโต้แล้ว
เห็นประกาย
เห็นน้ำตาแล้ว
หนี้มันก็มีหลายแบบใช่ไหม
<laughs>
ในฐานะลูกหนี้เนี่ย มันเป็นหนี้ของตัวเองก็มีใช่ไหม
คือจริงๆ
หนี้ของครอบครัวที่มันเป็นแบบสังคมไทยมันต้องกตัญญูรู้คุณไง
โหการเป็นหนี้นี่มันทุกข์มาก
อันเนี้ยมันมันมันก็เจ็บปวดอยู่
จริงมันทุกข์มากการเป็นหนี้เนี่ยมันมันหมิ่นแคลนศักดิ์ศรีเรา
อืม
จริงๆนะเราต้องมานั่งหลบยามที่เราไม่มีเงินจ่าย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องหนักมากมันรู้สึกผิดไอ้เจ้าหนี้เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เงินคืนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเบากว่าลูกหนี้เยอะ
อืม อืม
ลูกหนี้เวลาเป็นหนี้แล้วโดยเฉพาะหนี้นอกระบบแล้วยังไม่พูดถึงว่ามันข่มขู่ด้วยนะกรณีนั้นข่มขู่ลูกเมีย
อืม
ตกเขียวลูกเมียแบบเถื่อนๆเนี่ยนะมีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม อืม
ในพื้นที่ที่เป็นมาเฟียเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้เรื่องสำคัญอะล่ะคุณจะซื้อใจกันได้ขนาดไหนไม่รู้แต่ว่ากระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยมันต่างจากรัฐบาลเดิมๆไหมเอาเข้าจริงมันมีความต่างไหมเหรอหลักๆแล้วมันเหมือนกัน
ต่างไหม เหมือนกันเหรอ
แต่ว่ามันอาจจะบริหารจัดการที่ต่างกันอยู่เพราะว่างานนี้จะปูพรมแล้วกลับประกาศเป็นวาระแห่งชาติแปลว่ามันไปอยู่ในมือนายกซึ่งนายกสัญญาไว้
อืม อืม อืม
ทีนี้กระบวนการเนี่ยมันก็ต้องใช้มหาดไทย
มหาดไทยเรื่องผู้มีอิทธิพล
อ่าฝ่ายปกครอง
อ่า
ตำรวจในพื้นที่อย่างที่สัปดาห์ที่แล้วเราคุยเนี่ย
ตำรวจเข้าไปจัดการ อืม
ตัวเลขที่ไปรวบรวมมาเนี่ยเอ่อแปดแสนคนที่แลนเข้าสุ่มและคาดการว่าจะมี
หนี้นอกระบบ
แปดแสน แปดแสนครัวเรือนที่จะมีเฉพาะเอานี่คุยกันเฉพาะนี่นอกระบบกันนะ
อืม อืม
แปดแสนครัวเรือนมี แปดหมื่น หมู่บ้านก็ตกประมาณสิบ
อืม
อ่ะตีให้สองเท่าเลย
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยไม่เกินกำลังที่
อืม
เอาฝ่ายปกครองจะเข้าไปประกบถ้าเกิดว่า ชาวบ้านร้องเรียนชาวบ้านแจ้งนะ
อืม ครับ
ว่าอยากให้เคลียร์
อืม
อยากให้เคลียร์ ก็จะเข้าไปประกบดึงเจ้าหนี้มา
อืม
ดึงลูกหนี้มาคุย มีตำรวจนั่งตรงกลางแบบเป็นมิตรนะอันนี้คุณต้องย้ำกระบวนการพวกนี้นะ
อืม
ว่า ต่อให้เขาเป็นเจ้าหนี้แต่ว่ามันเป็นที่พึ่งสุดท้ายยามคนเดือดร้อนมันทำลายกลไกนี้ไม่ได้
ครับ อืม อืม
แต่ต้องทำให้กลไกนี้เข้ามาอยู่ใต้เพดานที่กฎหมายกำหนด
อืมอืม อืม
ก็คือดอกเบี้ยต้องไม่เกินสิบห้า
อืม
ซึ่งต่ำไปหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะเรื่องถกเถียงกันตัวเลขแล้วเคลียร์ จะเคลียร์คัดหนี้บอกพอนะจบนะ จ่ายคุณจ่ายขึ้นไปแล้วสองเท่านะจบนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้อำนาจบารมี
อืม
ไม่ได้แปลว่าข่มขู่นะ
อืม
คุณต้องใช้อำนาจบารมีของฝ่ายปกครองอยู่พอสมควรรับรู้กันนะเอาแค่รับรู้เนี่ยลูกหนี้ไม่อยากทำลายเจ้าหนี้อยู่แล้วไม่อยากให้ดำเนินคดีเจ้าหนี้อยู่แล้วเพราะว่ากูไม่รู้ว่าวันหนึ่งกูจะช็อตแบบสุดๆหาทางไปหรือฉุกเฉินเมื่อไหร่
ครับ อืม อืม อืม
กูก็ต้องพึ่งเจ้าหนี้
อืม
แต่เจ้าหนี้ก็ต้องรู้ว่าวันที่คนเข้าไปขอพึ่งคุณเนี่ยคุณก็ต้อง มีอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็อะลุ่มอล่วยกัน
อืม
ไม่ใช่คิดดอกหกดอกลอยดอกลอยไม่ควรมีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปทั้งหมดนี้เคลียร์ให้ได้
อืม อืม
ถ้าเคลียร์ลงไปคัดหนี้ลงไปได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมหาศาลแล้ว
อืม
ตัวเลขหนี้เนี่ย คุณเศรษฐาแถลงว่า ห้าหมื่น ล้าน
ซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกว่าน่าจะต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างเยอะ
อ่าต่ำกว่าความเป็นจริงเนี่ยบางคนเขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อันนั้นผมก็เวอร์ไป
อืม อืม
สามสิบ จี ดี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่ากับห้าล้านล้าน
อื้อฮือ
เท่ากับห้าล้านล้านอาจารย์สมชัยก็พูดอย่างนี้
อืม
จริงๆมันประมาณห้าล้านล้านโทษทีห้าล้านล้านแปลว่าอะไร แปลว่าถ้ามีหนี้นอกระบบห้าล้านคน
แปลว่า อืม
คนละล้าน
อืม
มีเจ้าหนี้ที่ไหนมันปล่อยหนี้นอกระบบล้านหนึ่งวะ
อืม อืม
ไม่มีมันเวอร์
อืม
ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ผมก็ว่ามันเวอร์ไป
อืม
อ่ะถ้าตีมูลหนี้เป็นห้าสิบรายเมื่อกี้บอกว่าห้าล้านราย
อืม
คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันคือห้าล้านล้าน
อืม อืม
ห้าล้านรายก็แปลว่ามีหนี้รายละหนึ่งล้านแต่ถ้าห้าสิบล้านคน
คนละล้าน อืม
ก็มีหนี้รายละแสน
อืม
รายละแสนก็เหอะมีคนกู้นอกระบบที่ไหนวะ มันปล่อยหนึ่งแสน
ค่อนข้างยาก
ไม่มีเพราะมันไม่มีหลักประกันปล่อยหนึ่งแสนเนี่ยยาก
อืม เต็มที่หลักหมื่น เต็มที่หลักหมื่น สองหมื่นสามหมื่น
อ่า
เนี่ยพอได้อืม
ประมาณนี้แหละเพราะนั้น แล้วยังไม่นับว่าห้าสิบล้านคนที่เป็นหนี้ด้วยนะซึ่งไม่ถึงหรอก
อืม
เพราะนั้นตัวเลขสามสิบ จี ดี พี มันก็เป็นตัวเลขแบบ เรื่องเล่าเพื่อจะ discredit
อืม อืม
นายทุนอีกเหมือนเดิม
อืม
เรื่องเล่าที่ discredit รัฐบาลอีกเหมือนเดิม
อืม
ไม่มีประโยชน์ในการคุยกันแบบนี้
อืม อืม
นะก็ดูตัวเลข ห้าหมื่น ก็อาจจะน้อยไปก็เพราะว่าตัวเลขพวกนี้มันเป็นตัวเลขที่ไม่มีใครนับมาก่อน
อืม อืม
มันไม่มีใครแจ้ง เอาเข้าจริงความท้าทายของการแก้หนี้นอกระบบอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อืม
อยู่ที่ลูกหนี้ไม่กล้าแจ้งให้รัฐเข้าไปช่วย
อืม อืม อืม
หนึ่ง หนี้แบบไม่มีดอก
อืม
ไม่เห็นต้องเคลียร์เลย กูก็ผัดไป
อืมมีมีเมื่อไหร่ก็ให้
สำหรับลูกหนี้ เออก็มีเมื่อไหร่ก็ให้ หรือผัดไปหรือก็รู้สึกว่าเป็นญาติมิตรกัน
อืม อืม
สองกูไม่อยากให้ทำเจ้าหนี้เดือดร้อนอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย
อืม อืมอืม
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วมันเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ใช่
แล้วเจ้าหนี้ก็จะมาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปบอก
อืม
เดี๋ยวกูลดดอกเบี้ยให้มึง
อืม
อะไรเงี้ยแต่งั้นก็ดีอย่างน้อยก็ได้ประนอมหนี้กันใช่ไหมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยทำยังไงให้ความไว้เนื้อเชื่อใจว่าไม่เป็นศัตรูกันระหว่างสามฝ่ายไตรภาคีเนี่ยคือเจ้าหนี้ลูกหนี้และทางการ
อืม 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 รัฐ
เอ่อทำยังไงให้เจ้าหนี้ยินยอมที่จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย
ครับ
หรือทำไงให้ลูกหนี้กล้าบอกรัฐ
อืม
ตรงนี้ยากที่สุด
อืม
การประนอมหนี้ไม่ง่ายไม่ยาก
อืม
ไม่ยากบอกเลยว่าอันนี้ไม่ยากเพราะว่ามันมีแหล่งเงินอยู่แล้ว
อืม
มันมีเอาเงินเข้าในระบบเอาเงินนอกระบบเข้าในระบบทำยังไงให้คุณเข้าถึงสินเชื่อได้ทำให้คุณมีเครดิตมีเอกสารจะค้ำไม่ค้ำอะไรก็ว่ากันไป
อืม อืม อืม
อันเนี้ยนำนอกระบบเข้าในระบบไม่ยาก
การเอาเข้าไม่ยาก แต่การทำให้เกิดบรรยากาศก่อนจะไปเอาเข้าเนี่ย
อันนี้แหละยาก
อืม ยาก
ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะทำยังไง
อืมอืม
มหาดไทยเตรียมปูพรม
ใช่
ใช่เราเห็นเราเห็นการเป็นวาระแห่งชาติปุ๊บ
อืม
เราเห็นกลไกในหมู่บ้านหนึ่งต่อสิบ
อืม
อันนี้เราเห็นเป็นความเป็นไปได้แต่หนึ่งต่อสิบมันจะมีคนมาบอกคุณกี่คน
อืม อืม อืม
นั่นแหละยากที่สุดกระบวนการไว้เนื้อเชื่อใจตัวนี้
อืม
ผมว่าตัวนี้ยังไม่เห็นภาพ
อืม
เดี๋ยวไม่เห็นภาพเห็นความตั้งใจละ
ใช่
แต่กระบวนการตัวนี้ยังไม่เห็นภาพ
แล้วก็เมื่อ เมื่อเช้า เมื่อเช้าผมดูในข่าวใน News Center นะ มันมีธนาคารออมสิน สนองรับนโยบายวาระแห่งชาติของรัฐบาล โดยการที่จะให้คนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยสามารถที่จะนำหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าไปยื่นขอกู้ ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาก เอ่อ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้ง หรืออาจจะแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดแปดห้าอะไรเงี้ย
ต่อเดือนหรือต่อปี
น่าจะต่อปี แล้วแต่กรณี อืม ก็ยอดคือกู้เต็มที่สูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งคน
อืมฮึ
อืม อันนี้ก็ ก็น่าจะเปลี่ยนภาระที่มันอาจจะแบบหนักอึ้ง ดอกสูงมาสู่การขอเงินจากรัฐไปโปะ แล้วก็มาผ่อนจ่ายรัฐในราคาที่มันถูกลงได้แทน แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยเขาให้ แม็กซิมัม คือ ห้า ปี ก็จะแบบอาจจะจ่ายน้อย ผ่อนน้อยไปเรื่อยๆ อืม แต่ว่าก็คิดว่ามันก็ดีกว่า ดีกว่าที่แบบจ่ายไปแล้วไม่รู้จ่ายอะไรอ่ะ อืม
ก็คือก็คือเคยได้ยินคำว่าผลัดผ้าขาวม้าไหม
ผัดผ้าขาวม้า เปลี่ยนผ้า
ก็คือเอาก้อนใหม่มาโปะก้อนเก่า
อืม
เอาก้อนใหม่มาโปะก้อนเก่า ผลัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่เหลือให้ผลัดแล้วมันจะถึงไปโผล่หนี้นอกระบบ
อืม อืม อืม
ทีนี้ออมสินเข้ามาเป็นอีกหนึ่งเชนหนึ่งสายโซ่อันหนึ่ง
อืม ใช่
ทำให้คุณมีลมหายใจมากขึ้นไปโปะหนี้นอกระบบเดิมซะ
อืม
ประเด็นก็คือว่าถ้าไม่มีรายได้และทำให้รายได้มากกว่ารายจ่ายเมื่อไหร่
อืม
ยังไงวันหนึ่งจะกลับไปสู่หนี้นอกระบบเหมือนเดิม
ใช่ก็จะวนอืม
ถามว่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ มาต่อท่อมาต่อสายยาวสายป่านให้ยาวขึ้นเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
อืม อืม
ห้าหมื่นก็ก้อนใหญ่นะ
ครับ
พอจะโปะหนี้นอกระบบได้
ได้
อันเนี้ยแต่ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งเขาจะไม่กลับไปเป็นหนี้นอกระบบเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่ๆมันต้องไปคุยเรื่องรายได้
อืม
ในภาพใหญ่โอเคต้องไปกดดอกเบี้ยทั้งระบบ
อืม
ทุกเชนทุกท่อสายป่าน
อืม
ทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำลงมันก็จะลดรายจ่าย
อืม ใช่
ที่เป็นดอก
อืม
ใช่ไหมแต่รายหลักๆยาวๆต้องไปแก้ปัญหาเรื่องรายได้อยู่ดี
อืม
ทีนี้เออไอตัวเลขเนี้ยคุณจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีความพยายามจะเพิ่มรายได้
อืม
ได้น้อยมาก
อืม ๆ
แต่มันมี การเพิ่มสายป่าน
อืม
กับมีได้เห็นเป็นระยะระยะ
อืม
เพิ่มสายป่านนี่คืออะไร ตอนนี้ตัวเลขของหนี้ทั้งหมด ในครัวเรือน
อืม
ทั้งในระบบและนอกระบบเป็นหนี้ที่มีกับสถาบันการการเงินเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นธกสออมสินหรือว่าเงินกู้แบงก์เอกชน
อืม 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 ครับ
เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองกลายเป็นอะไรรู้ไหม กองทุนหมู่บ้าน
อา
แปลว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันเคยเข้าไปเป็นสายป่านให้แล้ว ในการเออแล้วมันก็เลยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นหนี้นอกระบบถูกย้ายมาเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้าน
มันไม่พอ อืม
ใช่ป่ะแต่มันผ่านมายี่สิบปีละกองทุนหมู่บ้านมัน
อืม
น่าจะยี่สิบปีแล้วนะ
อืม
มันก็เลยทำให้สายป่านเนี้ยเริ่มตึงแล้ว
อืม
แล้วมันก็ไปบานที่กองหนี้นอกระบบ
ครับ
สายป่าน สายป่านอันนี้ยาวไปถึงหนี้นอกระบบละเพราะนั้น
อืม
อันนี้เนี่ยออมสินเข้ามา ห้าหมื่น อาจจะเติมสายป่านได้แต่ว่า
อืม
มันมีโปรเจกต์อะไรในรอบยี่สิบปีที่จะเป็นสาย ไม่ใช่สายป่านเป็นรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
นึกไปนึกมามีแค่โอท็อปอันเดียว
อืม
จำนำข้าวก็เป็นภาวะชั่วคราว
อืม
เพราะว่าไม่ได้ทำต่อ
ครับ
และจะมีก็จะเป็น wallet นี่แหละ
อืม
แต่ wallet ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มรายได้ wallet ก็เป็นสายป่าน
ระยะสั้น
ครับ
อ่าก็เป็นแค่สายป่านมันไม่ใช่เป็นสายสายรายได้
อืม
นึกภาพออกไหมเวลาเล่าอย่างนี้ คือการต่อสายป่านเนี่ยมันก็ทำให้คุณมีและยืดระยะ
ต่อชีวิต อืมต่อชีวิตออกไป
เออแต่มันไม่ได้แก้ปัญหายั่งยืนต้นเหตุ
อืม
ก็คือประเด็นประเด็นนี้ผมเห็นด้วยกับพี่ชูในเรื่องของว่า จริงๆแล้ว อ่าหน้าที่ของ ของนายกรัฐมนตรีรัฐบาลเนี้ยมันคือทำยังไงให้ฐานมันโต
ฐานรายได้หรือฐาน
ใช่ครับฐานรายได้ทำยังไงก็ได้ให้ฐานมันโต
ใช่
เพราะตอนนี้การประนอมหนี้ที่เขาที่เขาทำอยู่เนี่ย มันคือทำให้คุณจากติดลบสิบอะ
อืม
มาเหลือลบห้าหรือลบหนึ่ง
อืม
แต่การที่จะมีชีวิตอยู่หรือการที่จะดำรงชีพอะ
ต้องเติมแต้มบวก
มันคือการติดลบอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ทำยังไงให้มันบวก
อืม
มากกว่า
อืม ใช่
ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเราเห็นการตอบรับกับหนี้นอกระบบ
อืม
ใช่ไหมออมสินมาเติมสายป่านให้
อืม
เดี๋ยวดูว่าวันที่สิบสอง
ธันวา
ธันวาจะมีแถลงเรื่องหนี้ในระบบ
อืม
อันนี้จะไปเกี่ยวข้องบริษัทประกอบการอะไรต่างๆรวมทั้งบางส่วนก็จะเกี่ยวข้องกับหนี้ครัวเรือนด้วยตัวนี้เนี่ยจะเห็นความเชื่อมโยงมากขึ้น
อืม
แล้วเดี๋ยวดูว่าเพิ่มรายได้เนี่ยจะมีมาตรการอะไรนอกจากนอกจากซอฟต์พาวเวอร์
อืม
ตัวนี้
ต้องรอดู
ก็หวังว่าการเชื่อมโยงเหล่านี้มันจะเป็นไปได้ตามฝัน
อืม
ตามความตั้งใจ
อืม
อยากจะด่าอยากจะอะไรก็ตามสบายแต่ก็
อืม
ก็ก็ก็ด่าอยู่แล้วมันไม่ใช่รัฐบาลคุณใช่ไหมก็ก็ด่าไปแต่ว่าเอาความจริงเก็บไว้ในใจก็ได้เผื่อว่าวันหนึ่งความจริงมันจะชนะ
อืม
ความไม่ชอบ
อืม
รัฐบาลนี้เป็นทุน